ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปที่สองเนาะพี่น้องนะคะ คลิปที่สองของวันที่เจ็ดเนาะค่ะ ค่ะ แอดจะมาลงของน้องต้าพารวยต่อจากคลิปเมื่อกี้เนาะค่ะ อ่าเพราะว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือว่าสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ อาจจะลงสามน้อยก่อนไปรีวิวของมือว่านผลของมือว่านให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะ มือว่านนี้ น้องต้าว่างเด่นอยู่ที่ หนึ่งกับแปดเนาะค่ะพี่น้องนะคะ น้อยแรกน้อยพิเศษมาหนึ่งทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ของน้องต้าจับที่หนึ่งสองเนาะพี่น้องออกที่สามหนึ่งกับหนึ่งสี่ขามไปขามมาเป็นตะเหลียใจเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เข้าไปสองครั้งเนาะค่ะ มาน้อยปกติออกที่สี่แปดกับเก้าแปดนะคะแปดมาอีกบนล่างสองครั้งนะคะ แต่ว่าเขาจับได้ตัวกลับเนาะพี่น้องนี่เนาะ แปดเก้าเก้าแปดเนาะค่ะ ตัวกลับก็เอาวะนะคะ นะคะ ไปที่ อ่า น้อย วี ไอ พี เนาะค่ะพี่น้องนะคะ ออกที่หกสามหก นะคะหกสามหก แล้วก็ อ่าสองหกเนาะค่ะ เอาเป็นเมาเมาเป็นลางๆเลยเนาะค่ะ พิเศษกับหนึ่งเหมา ปกติแปด วี ไอ พี หก รูดเอาพี่น้อง นะคะรูดเอาน่าจะโออยู่แนวนี้นะคะน้อยกระซางป่าเล่าวก็ตามออกตัวตีเพื่อกันได้ค่ะซุมือเนี่ย นะคะ ไปน้ำบ่ท่านคือกันเนาะค่ะ ในบางครั้งบางมือเนาะพี่น้องเนาะ มันจะสองใบแอดก็ต้องขออนุญาตเอาออกเลยนะคะ จะได้ลงแนวทางอื่นอีกเนาะค่ะ สามนอยมัดรวมวันนี้ ของน้องต้านะคะขออนุญาตขยับอดสาเบิงก่อนเด้อพี่น้องซ้ำแอดนี่อ่าเครื่องมือซ้ำพร้อมกว่านี้เนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณที่เขามารับชม เขามาเม่นให้กำลังใจกันเนาะค่ะ ขอให้ได้โชคชูมือเด้อค่ะ สามนอยมัดรวมเนาะพี่น้อง ค่ะบอกว่าได้ถ้าเขียนพี่น้องมันจะไปน้ำมือน้ำน้ำปากอีก นะคะ มือไปน้ำเบาโหลดค่ะ เจ็ด ค่ะพี่น้อง นะคะ นะคะ น้องต้า น้องต้าสามนอยมือนี่น้องต้า เด่นที่ เก้ากับแปดเนาะค่ะ น้องต้าเด่นที่เก้ากับแปดเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ นะคะ น้องต้าเด่นที่เก้ากับแปดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสองค่ะพี่น้องนะคะแปดก็ต้องนำกันเนาะค่ะ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสองค่ะพี่น้องนะคะ แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสองเนาะค่ะ สามตัวหางเดียวตัดเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ให้ตัดอยู่ในหันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ น้องต้าพารวยเนาะค่ะ สามตัวหางเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะพี่น้องตัดเอาเด้อค่ะ นะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ แคปไว้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับสามนอยมัดรวมไปต่อเลยเนาะค่ะ นะคะไปต่อเลย ขออนุญาตเอาแผ่นนี้ออกนะคะ ก็จะไปลาวพัฒนาก่อนเนาะค่ะพี่น้องบัดนี้ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาผลออกที่เจ็ดแปดศูนย์เก้าศูนย์แปด เนาะค่ะ เจ็ดแปดศูนย์เก้าศูนย์แปด ของน้องต้าไปเน้นที่แปดเจ็ดไปออกหกตัวเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ไปออกหกตัวเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะ บ่มีศูนย์ แปดเจ็ดน้องไปเน้นอยู่พุ่นเนาะค่ะ มาแต่แปดเนาะนับเอาแต่แปดเนาะค่ะสากลแล้วนับเอาแต่แปดก็เอาแต่แปดเนาะพี่น้อง โอ้เสียดายเนาะค่ะตัวตัวเด่นมันเข้าอยู่เอาบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่าได้ซ้ำนี้หมานมีซ้ำนี้เนาะค่ะไปเข้าหกตัวหนาเนาะพี่น้องเนาะนะคะไปเข้าหกตัวหนา ค่ะ ไปที่แนวทางวันนี้เนาะค่ะ นะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ลาวพัฒนา หลังจากลงอันนี้แล้วก็จะลง เด่นรัฐบาลของน้องต้าแล้วก็ ครบสูตรของเราเนาะค่ะ พัฒนา ลาวน้องต้าวันนี้เด่นที่ ศูนย์กับแปดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ น้องต้าเด่นที่ศูนย์กับแปด นะคะ นะคะ น้องต้าพารวย ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้าค่ะพี่น้องนะคะ สามตัวหางเดียวของน้องต้าวันนี้นะคะ เพิ่นว่างไปอยู่ที่ เจ็ดศูนย์แปดค่ะพี่น้อง เจ็ดตัดเอาน้ำเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ เจ็ดศูนย์แปดแคปไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดินทางมาสู่ท้ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่เขามารับชมมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ